สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะก็ อยู่กับผมต่อแต้มดัมซิ่งครับเราก็มาดูรถว่าคืบหน้าไปถึงไหนแล้วหลังจากที่เราไม่ได้มา สองวัน ก็น่าจะ ตอนนี้ช่างเขารื้อแล้วครับ ก็รื้อออกแล้วเหลือแค่ ยืดออกแล้วก็รื้อคอนโซลนะครับ ก็เดี๋ยว ถอดประตูข้างในก็ถอดแล้วนะผมต้อง ครับ กุญแจอยู่น้ำ เกะกลาง ครับ นี่ครับแล้วก็ถอด ก็เสียหายข้างเดียวครับแล้วก็เปลี่ยนแค่ประตูเนาะฝั่งนั้น คอนโซลหน้าอะไรก็ใช้ได้หมดแต่มันบวมตรงนี้ก็ มันน่าจะอ๋อตรงนี้เป็นเหล็กแต่ตรงนี้ก็น่าจะคืนนะครับนะ แล้วก็ผมต้องเปลี่ยนตัวนี้ใหม่ด้วยนะแป้นยึดพวกขาเบรกเออแป้นยึดพวกปั๊มเบรกบนแล้วก็ปั๊มคลัตช์นะครับ ตรงนี้ไม่รู้ว่าจะหายากไหม ช่างวัดดึงได้ครับนี่ ตรงนี้ดึง ก็ข้างล่างก็น่าจะไม่มีอะไรตัวนี้ก็น่าจะไม่แตกครับปั๊ม power ปั๊ม power ไม่แตกครับใช้ได้อยู่ หรือเปล่าไม่แตกนะดัดได้แต่ต้องแกะออกมาดูก่อน สภาพดูคันเร่ง <laughs> ยังยับเลย เออ ความคืบหน้าก็ กำลังแกะครับวันนี้น่าจะแกะหมดวันนี้น่าจะยืด เห็นนะถ้าว่านักช่างจะดึงออกตอนบ่ายครับ นี่ครับประตู ต้องซื้อใหม่ซื้อประตูอยู่ไหนนั่น แกะตัวนี้ไว้ใช้ได้ ลูกยางใช้ได้ เปลี่ยนแค่ตรงนี้ ไฟหน้า ผมต้องเอาสมุดมาจดไว้นะว่าต้องซื้ออะไรบ้างแล้วก็ต้องถ่ายรูปอันนี้ไว้ แป้นตัวนี้ เฮ้อ ฟาดเคราะห์ไป เลขไม่ออกรถผมนะออกรถ อีกคันหนึ่งที่ผมชนนะ หลวงปู่ เอาพระออกก่อนครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นของที่ผมต้องซื้อนะครับนี่ ก็มีปังตอข้างประตู ที่ที่ต้องเปลี่ยนที่มันไม่เป็นชุดก็คือแค่ปังตอนะครับเนี่ยแค่ปังตอข้างประตูแล้วก็ ที่เหลือก็เป็นชุดกระจังหน้าหมดเลยนะผมว่าจะสั่งเขาโดมิเนเตอร์ ผมใส่กระจังหน้าโดมิเนเตอร์นะครับ เนี่ย ก็มีกระจกหน้า ประตูไฟ หน้าขวา แล้วก็แป้นเบรกแค่นั้นแหละครับที่ต้องซื้อมีแค่นี้แหละเนาะ เราซื้อประตูมันได้กระจกมาไหมเนาะ ประตูอเมริกาได้อยู่มั้ง น่าจะได้กระจก ประตูอเมริกา นี่ก็ถอดเก็บไว้ใช้ได้ครับ ก็งานเยอะช่าง เบาะก็ไม่มีอะไรพัง ใช้ได้ โอเคครับพี่น้องก็ เดี๋ยวผมก็ขอจบคลิปก่อนนะครับเพราะว่าผมจะจดรายการเนาะที่ต้องซื้อเนาะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับทุกท่าน